สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่ของฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้ว เช่นเดิมนะคะสำหรับข่าวเด่นประเด็นร้อนวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่บ้านกกอกคดีน้องชมพู่นั่นเอง วันนี้เจสซี่ของฟูแวะมาที่มุมของทางผู้ใหญ่บ้านกกตูมกันหน่อยเพื่อนเรื่องราวนี้ FC ส่งมาให้เจสซี่ขอบคุณจริงๆค่ะ วันนี้มาอัปเดตกันหน่อยว่าเรื่องราวทางผู้ใหญ่บ้านกกตูมมีอะไรเกี่ยวเนื่องกับลุงพลบ้างนะมีอะไรเกี่ยวเนื่องกับทางเรื่องราวทางนะคดีที่เกิดขึ้นบ้าง มาดูมุมนี้ข่าวนี้ที่ FC ส่งมาให้ค่ะ หัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านกกตูมหมดภารกิจดูแลนายไชยพลหรือลุงพลนั่นเองค่ะนะคะ ผู้ใหญ่บ้านกกตูมหมดภารกิจดูแลนายไชยพลวิภาหรือลุงพล หลังจากก่อนหน้านี้ศาลมีคำสั่งให้ลุงพลต้องมารายงานตัวต่อผู้ใหญ่บ้านทุก 12 วันนั่นเองนะคะ 27 สิงหาคมปี 2564 จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมอบหมายให้นะผู้ใหญ่บ้านกกตูมนี่แหละค่ะ บ้านกกตูม ตำบลกกตูม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารกำกับดูแลนายไชยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่นะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางลุงพลก็ได้เข้ามารายงานตัวเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 1 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ นายลิขิตเชื้อคนแข็งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 บ้านกกตูม กล่าวว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาลุงพลได้มารายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านเป็นวันสุดท้ายนะคะ ตามคำสั่งศาลจังหวัดมุกดาหาร หรืออัยการจังหวัดมุกดาหาร ยื่นฟ้องคดีน้องชมพู่ไม่ทัน ส่งผลให้ลุงพลไม่ต้องมารายงานตัวกับตนเองอีก โดยที่ผ่านมาลุงพลต้องมารายงานตัว 12 วันต่อครั้งหนึ่งก็คือทุก 12 วันนั่นเองนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนปี 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า ตนกังวลใจเป็นอย่างมากเลย หลังได้รับหน้าที่จากศาลให้เป็นผู้ดูแลลุงพล เพราะว่าเป็นคดีที่มัน อยู่ในความสนใจของสังคมมาก แล้วก็ คนสนใจเรื่องราวของคดีน้องชมพู่ข่าวลุงพลเนี่ยเยอะจริงๆเพื่อนๆล้นหลามคนไทยอยู่ทางต่างประเทศก็สนใจเรื่องนี้จริงๆด้วยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้รับการชี้แจงรายละเอียดจากทางศาลแล้วนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่กำกับดูแลมาจนสิ้นสุดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ทางผู้ใหญ่บ้านนายลิขิตเชื้อคนแข็งก็บอกว่า จะรอแค่คำสั่งจากทางศาลว่าจะให้ทำอะไรต่อ ทางผู้ใหญ่บ้านนี่ก็พร้อมนะคะที่จะปฏิบัติตาม ขอแค่ทางศาลมีคำสั่งมาก็แค่นั้นเองค่ะ คุณเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามช่องมุดาไกลบ้าน เจสซี่โฮฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกข่าวกระแสอื่นๆ ที่เป็นข่าวที่คนให้ความสนใจนะคะ มาเล่าสู่เพื่อนฟังในทุกๆวันเลยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ